สวัสดีครับ Cacao Talk EP นี้ผมอยู่ที่อำเภอสังคมจังหวัดหนองคายครับ ผมอยู่กับบุคคลคนหนึ่งครับที่เชื่อว่า เป็นฟันเฟืองเป็นกุญแจสำคัญนะครับในการขับเคลื่อนวงการ ทั้งกาแฟและก็อุตสาหกรรมโกโก้ครับเชื่อว่า EP นี้นะครับทุกคนที่รับชมรับฟังนะครับก็จะได้ประโยชน์แล้วก็ได้เป็นแรงบันดาลใจผมอยากจะมาถามพี่อั๋นครับนี่คือพี่อั๋น
ครับ ครับ
นะครับประธานวิสาหกิจชุมชนโกโก้
ครับ
อะไรนะครับ
กลุ่มวิสาหกิจชุมชนโกโก้กาแฟโกโก้สังคมหนองคายโทษที <laughs> ครับ
<laughs> นะครับ ก็ ที่นี่เนี่ยเป็นคาเฟ่ด้วย
ครับใช่
ชื่อคาเฟ่ชื่ออะไรครับพี่อั๋น
Minority Cafe ครับบ้านสวนกาแฟโกโก้ชนกลุ่มน้อย
Minority ที่แปลว่ากลุ่มน้อย
ใช่
ทำไมถึงเป็นกลุ่มน้อยฮะ
ก็เป็นเรื่องความคิดนะครับความคิดแล้วก็เส้นทางที่เราคิดว่าเราเลือกพืชอย่างกาแฟโกโก้เนี่ยมันสะท้อนในเรื่องของกาแฟเป็นการดื่มเพื่อปลุกให้ตื่นให้คิดนะครับ
ฮะ อืม
ใช่ไหมฮะ
ครับ
โกโก้หรืออะไรเงี้ยมันยังใหม่ในพื้นที่นี้การนำพืชใหม่ๆมาเนี่ยมันก็เหมือนกับจริงๆเราไปเห็นอะไรที่มันแตกต่างจากในพื้นที่นี้ครับ
อืมครับ
ครับมันก็อาจจะเป็นเหมือนเส้นทางที่แบบว่า กาแฟมันก็เป็นของ ชาติพันธุ์หรือชนกลุ่มน้อยที่แต่ก่อนเขาก็เลือกปลูกกาแฟใช่ไหม
อืมอืมอืม
แล้วมันก็สะท้อนว่าจริงๆการที่เขาปลูกเนี่ยผู้คนเมืองมาเปลี่ยนคำหรือเปลี่ยนนิยามจริงๆมันไม่ได้ความหมายที่แท้จริงหรอกมันไม่ได้มีสะท้อนอะไรมุมครับ
อ๋อน่าจะเป็นเรื่องของสมัยก่อนมันเกี่ยวกับเศรษฐกิจด้วยแหละ
ครับ
ถ้ากระบวนการในยุคสมัยนั้นมีการรับซื้อกาแฟ
ใช่ ครับ ใช่
ก็ปลูกกาแฟ
ใช่
ยุคสมัยนี้มีการรับซื้อโกโก้ก็ปลูกโกโก้
ใช่
ถูกไหมครับมันก็เป็นตัวการขับเคลื่อนของเศรษฐกิจของในพื้นที่
ใช่
นะครับในเชิงของ ภูมิปัญญาหรือว่าวิถีชีวิตของในแต่ละพื้นที่ถูกไหมฮะ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่
แล้วพี่อั๋นทำมาแล้วเนี่ยปีนี้กี่ปีละเรื่องของโกโก้
โกโก้นี่เข้าปีที่7ที่8
ครับปีที่8
ครับ
อ๋อก็ถือว่าผ่านอะไรต่างๆมาหลายๆอย่าง
ครับ
แล้วพี่อั๋นว่าเป็นยังไงอนาคตของโกโก้ไทยรอดไหม
รอดไหม
อืม
เป็น
ในขณะที่เราเนี่ยทุกวันนี้รู้จักเจ้าช็อกโกแลตอะไรต่างๆเนี่ยมาจากยุโรป
ครับ
เขาทำมาก่อนเรานะฮะเขาก็แบบโอ้โหแบรนด์ดังๆทั้งนั้นเลย
ครับ
นะครับแล้วก็พูดง่ายว่า กินพื้นที่ของตลาดไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ
อนาคตของโกโก้ไทยโกโก้ที่ปลูกโดยเกษตรกรไทยในความรู้สึกของพี่อั๋นกับประสบการณ์ที่ทำมา8ปีเนี่ยรอดไหมไปต่อได้ไหม
ผมมองว่ารอดไม่รอดผมตอบตอนนี้ไม่ได้แต่ผมสิ่งที่ว่าคือโอกาสที่เราจะหยิบได้ไหมต่างหาก
โอกาสครับ ครับ ครับ
คือโอกาสตอนนี้เราเห็นแล้วว่าช่วงล้มลุกคลุกคลานเราเห็นแล้วล่ะแล้วเราก็เห็นทั้งตัวจริงคนที่ได้วัคซีนแล้วโอกาสที่เราจะหยิบฉวยเนี่ยหรือเราจะพลาดตรงนี้
คนที่ได้วัคซีนแล้วคือคนผ่านการแก้ปัญหามาแล้ว
ใช่ครับเข้าใจเรียนรู้แล้วก็มองว่าพืชตัวนี้เป็นพืชอีกตัวหนึ่งที่น่าจะ
ครับ ฮะ
สร้างทั้งเรื่องเศรษฐกิจสร้างทั้งชุมชนสร้างเรื่องรายได้ ต่างๆที่จะนำมาสู่นั่นคือโอกาส
ครับ
ครับ
เป็นโอกาส
ครับ
นะครับใช่ผมก็เชื่อว่าอย่างนั้นมันคือโอกาสเพราะว่าจากการเดินทางไป
ครับ
ของผมเอง
ครับ
กับประสบการณ์พี่อั๋นก็ไม่ต่างกันเราเดินอยู่ในแวดวงของคาเคาน่าจะเข้าสู่ปีที่6ที่ 7
ใช่ครับ
ที่จะเดินทางต่อไปจากนี้นะครับก็เห็นก็เลยเนี่ยเป็นที่มาของรายการ Cacao Talk
ครับ
อยากจะมา talk อยากจะมาเล่าให้คนที่ไม่รู้ล่ะอาจจะเพิ่งเข้ามาในวงการโกโก้บางคนอาจจะมาใน part ของเกษตรกรก็ได้บางคนอาจจะมาใน part ของคนที่แปรรูป
ครับ
บางคนอาจจะใน part ของพ่อค้าหรือว่านักธุรกิจในอนาคตต่อไปเขาก็จะได้เห็นนะพี่อัน
ครับ
ว่า cacao เนี่ย มันมีมูลค่าเท่าไหร่
ครับ
นะครับมูลค่าเท่าไหร่ซึ่งตรงนี้ที่เห็นเนี่ยบรรยากาศของคาเฟ่ของพี่อันเนี่ยร่มรื่นมาก
ครับ
นะครับก็น่าจะเป็นจุดแหล่งที่แบบว่าจุดแวะพัก
ครับ
นะครับของคนที่เดินทางไปมานะครับก็ไอ้คำว่ารอดไหมเนี่ยผมเห็นสภาพของการคาเฟ่อยู่ได้เนี่ยคือรอดละ
ครับ
ในมุมของ คนทำคาเฟ่ วันนี้โกโก้ของพี่อั๋นเนี่ยครับก็มาจากการแปรรูปของกลุ่มชาวบ้านที่ปลูกที่นี่
ครับ
นะครับซึ่งมีเอกลักษณ์มีเสน่ห์แล้วก็มีการรวมกลุ่มกันเป็นวิสาหกิจชุมชนด้วย
ครับ
นะครับพูดง่ายว่าปลูกที่นี่แปรรูปที่นี่
ครับ
แล้วพี่อั๋นก็ยังทำเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับที่นี่ตัว signature เลยถ้าคนที่อยากเดินเข้ามาที่เนี่ย
ครับ
จะอยากพี่อั๋นอยากจะนำเสนอเมนูอะไรฮะ
ก็ถ้าเป็นช่วงนี้เลยก็เป็นช่วงของกระบวนการรวบรวมผลผลิตโกโก้เนาะเราก็ได้น้ำโกโก้ก็เป็น
ครับ
signature คืออเมริกาโก้นะครับ
อเมริกาโก้
ครับ
ครับ
ก็เป็นการ mix ระหว่าง cacao juice นะครับคือน้ำโกโก้ที่เราเรียกนะครับแล้วเราได้เห็นเมนูที่ทั่วโลกสากลคืออเมริกาโน่
ฮะ อเมริกาโน่ครับ
ครับแต่เราเลือกปลูกโรบัสต้าทีนี้โรบัสต้ามันคือ body มันหนักแน่น
อ่าฮะ
ครับ
ครับ
แล้วเราเอาเติมมาความเป็น juice เนี่ยของ ครับ ของ
<laughs> เด็กเสิร์ฟน่าคุ้นมากฮะ
ของครับ ของน้ำโกโก้ตัวเนี้ยเอาเข้ามานะครับ
ฮะ
มาแล้วก็ on top ด้วย กาแฟใช่
กาแฟ ถ้าเห็นเราเห็นกาแฟส้ม
ใช่ใช่ใช่
ทั่วไปถูกไหมฮะอ๋อก็เป็น orange ไปตัวนี้ก็เป็นน้ำตัวน้ำจุ้ย
ครับ ครับ
ใครที่ยังไม่เคยทานน้ำ cacao juice นะครับก็
ครับ
ลักษณะ character ของเขาก็จะเป็นคล้ายๆผลไม้
ครับ
นะครับมี fruity มีความเป็น
ครับ
มีพลังงานนะครับแล้วก็มีน้ำตาลฟรุกโตสที่สำคัญผมเองก็อย่างที่บอกผมก็ชิมมาแล้วรู้สึกว่ามันจะ
ครับ ใช่
boost เนาะเหนื่อยๆอ่ะมัน
ใช่
boost พลังงานมากเลย
อันนี้ใช่มันทำให้เรารู้สึก
ถูกไหมฮะ
fresh เนาะต้องแบบพอไปเยี่ยมชมหรือทำงานเหนื่อยๆเนี่ยตัวนี้แนะนำเลยครับเป็นอีกหนึ่งนะครับ
ใช่ ฮะ
หนึ่งเครื่องดื่มครับ
หนึ่งเครื่องดื่มเลยมีชงไว้แล้วไหมฮะ
ครับครับเนี่ย
ขอโชว์ภาพหน่อย
ครับ จะ อันนี้เป็น
เราเรียกเขาว่า
โกโก้
ขอบคุณครับ
<laughs>
โอเค Minority Cafe นะครับอยู่ที่อำเภอสังคมเส้น211
ครับ ครับ
นะครับผ่านมาเช็คอินกด Google Map เจอครับเจอ
ครับ
ตัวนี้คือใช้โกโก้ที่ปลูก แถวนี้
ที่ใน origin เราเลยคือครับแล้วกลุ่มวิสาหกิจเราครับ
origin ที่นี่เลยแหล่งปลูกที่นี่เลย โทน อืมเฮ้ย body หนักเหมือนกันนะ
ครับ
เออก็ เป็นไปได้ไหมเพราะว่าเขาอยู่ใกล้กาแฟโรบัสต้า
อันนี้
การเกื้อกูล
ก็อาจจะมีส่วนนะครับทุกครับทุกรายละเอียดมันย่อมส่งผลต่อวัตถุดิบครับ
เพราะ ใช่ๆๆเพราะ
ครับ
บางที่ที่ผมไปชิมมาครับก็ body ก็จะค่อนข้างเบาๆนะครับอาจจะเหตุปัจจัยของอายุของโกโก้
ครับ ครับ ด้วยครับ
ในพื้นที่นั้นๆด้วย
ด้วยครับ
นะครับแล้วก็ตัวอายุของ มีผลน่ะ
ครับ
ทุกรสชาติทุกองคาพยพ
ครับ
นะครับก็ ถือว่าอร่อยแล้วก็อย่างที่บอกครับไม่ได้อวยกันผมก็อยู่ในวงการก็กินมาเยอะแล้วกินมาบ่อยแล้วแต่บอกเลยว่าพอเราได้กินของดีๆเนี่ย
ครับ
ร่างกายมันรู้สึกขอบคุณเราอะว่าเรากินของดีๆเข้ามานะครับจริงๆเพราะว่าตรงนี้ไม่เห็นจำเป็นต้องใส่นมข้นหวานอะไรเยอะแยะเลย
ใช่ ใช่ครับ ครับ
ไม่ต้องใส่ด้วยซ้ำของผมเองสูตรของผมที่
ใช่ใช่ใช่ ครับ
ไม่ต้องใส่เพราะว่า ความ creamy ที่ได้มาจากไขมันดีอยู่แล้ว
ใช่ถูกครับ
นะครับแล้วก็กระบวนการ process แบบ natural ที่เนี่ยแน่นอนเลือกที่จะ process แบบไม่เอาไขมันดีออกถูกไหม
ถูกครับ
นะครับเนี่ยนี่แหละที่อยากให้ทุกคนได้ชิมผมว่ามันเปิดมิติใหม่
ครับ
โอเคล่ะครับโกโก้เรากินกันมาผมนี่ก็กินเป็นมาเกิน30ปีแล้ว
ครับ
นะครับก็อร่อยด้วยนมข้นหวานไปนะครับใส่ผงโกโก้ไปอะไรไปซึ่งก็เรามีความรู้ความเชื่อว่าโกโก้มันมี คุณประโยชน์ที่ดีแต่จะดีกว่าถ้าเราได้กินแบบ
ครับ
natural ที่แบบยังต้นทางเพราะก็บอกแล้วว่าอะไรที่แปรรูปน้อย
ใช่ ครับ
คุณประโยชน์ก็ยังอยู่เยอะ
ใช่
เราแปรรูปน้อยๆสั้นๆ
ครับ
ไม่มีการเติม alkaline ใดๆแต่ก็ถึงแม้จะเป็นตลาด
ครับ
alkaline ก็ไม่ผิดนะครับ
ครับ
เพราะว่าแน่นอนแหละครับความสะดวกสบายเพราะว่าโกโก้เนี่ยมันไปได้หลายปลายทางพี่อันถูกไหม
ครับใช่
ไปในปลายทางของเบเกอรี่ไปในปลายทางของท็อปปิ้งไปในโอ้โห
ครับ ครับ
มูลค่าโกโก้สูงอ่ะผมว่าพี่อันเห็น
ครับ
ที่ทำมาเนี่ย เติบโตขึ้นไหมชาวบ้านของแถวนี้ฮะ เขารู้สึกยังไงบ้างตอนนี้
เติบโตขึ้นในส่วนที่ผู้บริโภครู้สึกว่าเขาจ่ายแล้วเขาได้อะไรจากสิ่งที่เขาดื่มเขากิน
ส่วนผู้บริโภค
ซึ่งสิ่งนี้เหมือนที่คุณหนุ่ยพูดว่าประโยชน์คือสิ่งที่เขาเห็นความแตกต่าง
ครับ
ครับแล้วการที่ของดีๆพอเขากินมันจะบอกเล่าตัวมันอันนี้ชัดเจน
ครับ
เนี่ยใช่ไหม
ใช่ใช่
ครับเพราะว่าหนึ่งคืออย่างที่บอกว่าคุณหากินแบบนี้แต่เมื่อสิ่งที่ผู้บริโภคเริ่มเห็นตรงนี้มากขึ้น
ครับ
ผมก็เชื่อว่านี่ครับคือสิ่งที่เรากำลังช่วยกันขับเคลื่อนในโกโก้บ้านเราหรือในกลุ่มของ
ครับ
เขาเรียกว่า ตลาดเนาะ
ครับ
ที่ผู้บริโภคให้ความสำคัญและสนับสนุนกับเกษตรกรที่เริ่มมีผลผลิตออกมาสู่แล้วก็ผมเนี่ยแหละที่
ครับ ครับ
คำถามแรกที่บอกรอดไหม ก็ต้องถามกับที่ผู้บริโภคครับ
ครับ
ถ้าคุณช่วยสนับสนุนเกษตรกรก็รอด <laughs> ครับ
จูสครับ
อันนี้
อ่ะนี่จูสเฉยๆ
ใช่
กาแฟด้วยครับ
เดี๋ยว
เพราะผมอยากจะคือไม่ใช่อวยนะคุณผู้ชมผมเนี่ยก็เป็นคนระนอง
ครับ ครับ ครับ
โรบัสต้าระนองเนี่ย ก็ขึ้นชื่ออยู่แล้ว
ครับ
นะครับมี specialty มีพี่ ตัววงการกาแฟที่ยังดังก็มีอยู่แล้ว
ครับ
แต่ว่าอัศจรรย์ใจครับเพราะว่ามีโอกาสขึ้นไปที่สวนพี่อั๋นด้วยปลูกกาแฟโรบัสต้า
ครับ
ซึ่งอยู่บนภูเขาซึ่งอยู่ภาคอีสานซึ่งสำหรับผมเนี่ยว้าวครับเพราะว่าวันนี้อากาศกี่องศานะพี่ที่นั่งอยู่
อ๋อประมาณ10 10 10 12นะครับ ครับ
ซึ่งอากาศแบบนี้ครับ ผมไม่เคยเจอที่จังหวัดระนอง
ครับ
ส่วนบ้านผมก็อยู่มีแต่วันฝนตกกับวันฝนไม่ตก
ครับ ครับ
ครับมีฤดูเดียว
ใช่
ฤดูฝนตกกับฤดูฝนไม่ตกแค่นั้นเองนะครับ
ครับ
จุ้ยก็ ตัวนี้คือตัวธรรมชาติพอได้มาเสร็จปั๊บพี่อั๋นก็ฟรีซเลยถูกไหม
ครับ ใช่
ไม่ได้ไปเรียกว่าอะไรนะไป
ไม่เติมไม่อะไรเลย
เดี๋ยวนี้ก็จะมีการเรียกว่าอะไรนะการไปแบบทำให้มันคงตัว
พวกพาสเจอไรส์นะฮะ
พาสเจอร์ไรส์
อ๋อไม่ครับไม่ครับ
ไม่เลยเนาะ งั้นเรา
เราน็อกเลย
น็อกเลยน็อก
ครับ
freeze แข็งไว้แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้า
ครับ
กินเป็นวุ้นก็จะยิ่งอร่อยมาก
ใช่ครับ
รสชาติ ความหวาน
ประมาณ
กับความตัดเปรี้ยวพอดีพอดี
ครับ
ครับบางส่วนผมไปชิมหวานอย่างเดียวเลยเพราะว่าอันนั้นอาจจะเป็นผลของปุ๋ย
ครับ ครับ
ครับปุ๋ยที่เกษตรกรปลูกแล้วก็ใส่เข้าไป
ใช่ใช่
แต่จริงๆเนี่ย กินกี่ทีกี่ทีแต่ละมิติก็แตกต่างกันไปหมดเลย
ครับ
ครับก็ ความเอาไปรอดแล้วชาวบ้านนะครับพี่อั๋นตอนนี้เขาจากพี่อั๋นเนี่ยพอพี่อั๋นรวมกลุ่ม
ครับ
เสร็จใช่ไหมครับก็พูดง่ายว่าชาวบ้านมีที่ขายแหละ
ครับ
ชาวบ้านมีโอกาสมองเห็นโอกาสแล้วก็มองเห็นอนาคตของโกโก้มากขึ้น ตอนนี้ชาวบ้านเป็นไงบ้างพี่อั๋นเขากลับไปดูแลต้นโกโก้ดีขึ้นไหม
กลับมาดูแลดีขึ้นมีการ
อืม
ให้ความสนใจเนาะให้ความสนใจ
อืม
แล้วก็คิดว่าหนึ่งคือเราสร้างความเชื่อมั่นให้กลุ่มเกษตรกรที่เขาพูดง่ายถ้าเขาปลูกแล้วเขามีที่ขาย
ครับ
ซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราพยายาม ช่วยเหลือมากันมาตลอดครับแล้วก็เดินสุดท้ายก็เดินจับมือกันมานี่ครับ
ครับ
ครับ
อืม ก็กลุ่มพี่อั๋นนี่ประมาณกี่คนครับเกษตรกรที่ได้ประโยชน์จากสิ่งที่เราทำตอนนี้
ในพื้นที่ของอำเภอเนาะครับในอำเภอก็ตอนนี้ก็มีอยู่ใน2ตำบลที่รวบรวมผลผลิตซึ่งเป็นอำเภอหรือตำบลเดียวกันครับอยู่ในความเป็น
ครับ ครับ
origin สังคม
อ่า
ครับก็ถามว่าตอนนี้มีผู้ปลูกโกโก้มันก็มีทั้ง ที่ส่งที่อื่นด้วยแล้วก็มารวบรวมส่งที่กลุ่มด้วยอย่างเงี้ยครับ
อืม อืมอืม
ก็จะเป็นอีก คือไม่ว่าส่งที่ไหนเนาะเราก็ดีใจแทนเกษตรกรที่ตอนนี้ตลาดมีความต้องการกลับเข้ามา
ครับ อ่า
เกษตรกรได้ราคา
ครับ
ที่เขาควรจะได้
ครับ
ครับอันนี้ผมถือว่า จะทำยังไงให้ เกิดการขยายแล้วโอกาสตรงนั้นที่
อืม
อยากให้เกษตรกรมองเห็นอย่างที่พวกเราพยายามเนาะ
ครับ ครับ อ่า
ครับ
หมายความว่าคือจริงๆเราคุยกันหลังไมค์หลังกล้องเนี่ยเยอะฮะครับก่อนจะอยู่ตรงหน้ากล้องที่ท่านได้รับฟังอยู่เนี่ยนะครับก็คือเราคุยกันเรื่อง
ครับ
ความเป็นอยู่ที่ดีของเกษตรกรมาแล้วครับ
ครับ
ขอบคุณครับพี่
ครับ
อเมริกาโก้
โอ้ครับ
ต้องยังไงพี่ต้อง mix ก่อนไหมหรือว่าให้เราดูดให้มันปุ๊บแล้วก็จบกาแฟ
ถ้า ครับใช่สไลด์ขึ้นมาครับก็ดูจะได้เป็นครับ
อ๋อ เออ
ครับ
fresh พี่
ครับ
พี่ต้องชิม อืม อืม
Wow.
ครับ
แบบนี้ใช่ไหม
ใช่
ถ้าลองบนลงล่างมั่ง
<chuckles>
เป็นไหมเป็นไงอ๋อไอ้กดลงก็ดูดขึ้นเออ
ก็ ครับครับ
อืม
ตัวนี้เหมาะกับเป็นสายสุขภาพเนาะที่กาแฟดำแล้วก็ความสดบริสุทธิ์ของ
ใช่
ตัวน้ำ
น้ำครับ
ผลไม้ครับ
มันเป็นน้ำตาลฟรุกโตส
ใช่
ที่ไม่ใช่น้ำตาลปรุงแต่ง
ใช่ครับ
ครับสุดยอดกลับมาที่ชาวบ้านก่อนพี่อันผมเป็นห่วงชาวบ้านมาก
ครับ
เราทำอะไรแล้ววันนี้เนี่ยดีละ คาเฟ่พี่อันเนี่ย มีของดีๆดีๆดีๆ เราอยู่ได้แล้วชาวบ้านครับพี่อันเขาอยู่ได้เขามีความอยู่ดีขึ้น
คือตอนนี้สิ่งที่เราทำเรามองโจทย์ที่สำคัญหลักคือเราจะทำยังไงให้มีรอบในการช่วยเกษตรกรในการรวบรวมแล้วก็รู้จักการนำมาแปรรูปจนมามีน้องที่มาช่วยเนี่ย
อืม ครับ ฮะ
ในการทำเป็น shop เป็นร้าน
อืม
เราก็นำวัตถุดิบต่างๆเหมือนที่บอกเราจะมาเล่นยังไงให้มันนู่นนี่ซึ่งพอเราเล่นไปสักพักเราเริ่มเห็นว่าโหมัน เยอะแยะเลย
อืมไม่จบ
เนาะครับ ครับพอเยอะแยะแล้วเราอย่างนี้เรามีกลุ่ม
อ่า
น้องที่จบออกมา
ครับ
ทำงานเขาทำเครปเงี้ยแล้วเราจะทำไงให้เขา ให้ความหมายของคำว่าทำเครปทั่วๆไป
อืม
เมื่อเรามีวัตถุดิบจากท้องถิ่นของเราจากกลุ่มของเรา
ครับ อืม
เราก็ add เอาตัวนี้เข้าไปเป็นวัตถุดิบให้เขาแล้วก็เอามา
อืม ใช่ไหม
พี่พินโยผมรบกวนพี่นิดนึงครับ
ใช่ไหม
มันจะมีกล่องเครปอะครับเนี่ย
เครป
เครปโอเคนะครับ เนี่ยครับพี่ขอบคุณครับ เนี่ยฮะตัวนี้เครปเนี่ยมันเป็นเครปที่เราใส่ช็อกโกแลตของเรา
อืมอืม
ครับ
ชิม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 เครป
ครับ ครับ
เครปแห้งๆเดี๋ยวนะ
ลองดูเลยครับ
แกะแบบสุภาพหน่อยก็เดี๋ยวเขาหาว่าเดี๋ยวเขารู้ว่าหิว
อ่า ใช่
หิวจะหิวจริง
ครับ
อืม อืมกิน cacao กินโกโก้ natural process ที่ผมคุ้นเคย
ครับ
ครับรู้เลยไม่ใช่ไปกินเค้ก
ครับ
ผงโกโก้อ่ะ อืม อืม อืมอืม
คือ นอกจากอร่อยแล้วมันกินเพลินเนาะแต่สิ่งที่เราเติมเข้าไปคือประโยชน์ ใช่ไหม
ประโยชน์มีแน่ๆอยู่แล้วแต่ว่า
ใช่
รู้สึกครับรู้สึกว่ากินของแพง ทั้งๆที่อยู่ในแพคเกจจิ้งธรรมดาแต่ผมรู้สึกว่าผมกินของแพงเข้าไป
อ่า ครับ
นะครับนี่เรื่องจริงกินรู้สึกว่าได้กินของแพงของดีเหมือนภาษาวัยรุ่นแถวนี้ก็บอกว่าติดแกรมใช่ไหมแก
ครับ อ่า
รมก็ได้กินของนี้เข้าไป
อ่า ครับ
โอ้พี่เนี่ยมัน
ครับ
cacao ครับมันคือ ผมให้นิยามมันอย่างนี้พี่อ่านว่า endless possibility of cacao
ครับ อ่าฮะ
มันไม่จบ
ครับ
มันไปต่อของมันได้อีกเยอะครับนี่ก็3เรื่องละ4 เรื่องละ
ครับ ครับ ครับ
5เรื่องละมีช็อกโกแลตอีก
ครับ ครับ
นะครับผลสดก็มีอีกมันไปสร้างมูลค่าเพิ่มเนี่ย
ครับ
คนปลูกได้ประโยชน์คนกินได้ประโยชน์คนที่แปรรูปก็ได้ประโยชน์แล้วก็ยังมีในภาพอุตสาหกรรมที่มันใหญ่ๆอีก
ครับ
ก็เมื่อกี้พี่อ่านบอกว่ามีกลุ่มเกษตรกรเราที่ปลูกโกโก้ที่อำเภอสังคมเนี่ยผ่านไป 2-3 ตำบลตรงเนี้ย
ครับ
ก็บางกลุ่มก็อยู่กลุ่มเราแต่บางกลุ่มก็มีพ่อค้ามารับซื้อ
ครับ ใช่ถูกครับ
อ๋อซึ่งเขาก็ไปสู่กระบวนการของอุตสาหกรรมโกโก้เนาะ แสดงว่าอนาคตผมก็ว่ามันก็ต้องโตต่อได้
ครับ
ถ้าพูดง่ายๆฟันเฟืองพอมันเคลื่อนแล้วอะ
ได้ ครับ
ชาวบ้านขายได้
ครับ
เราก็เป็นหน้าเป็นตาได้ก็คือผมพี่อั๋นมองว่าไงระหว่างมีกระบวนการของอุตสาหกรรมกับความเป็นยูนิคแบบของพี่อั๋นทำเนี่ย
คือผม
ขัดแย้งกันไหม
ไม่ขัดแย้งครับแต่มันเหมือนที่ผมบอกว่าพอเราเปลี่ยนเนาะ
ฮะ
เปลี่ยนเพื่อสร้างโอกาสพอโอกาสมาเนี่ยเหมือนเราตอนนี้มีต่างชาติเข้ามามีนักท่องเที่ยวเข้ามาคือเขากินภาษาเดียวกันพูดภาษาเดียวกัน
อืม อืม อืม
กาแฟโกโก้ก็เป็นพืชหนึ่งในนั้นใช่ไหม
ครับ
พูดภาษาเดียวกันการนำมาซึ่งทีนี้บางกลุ่มหรือบางชุมชนหรือบางชาวบ้านบางคนอาจจะยังมองว่าเขายังไม่รับผลอะไร
ครับ
แต่คุณหารู้ไหมว่าจริงๆอ่ะมันเป็น Impact เล็กๆที่กำลังรอวันที่นำโอกาสมาหาคุณ
อืม อืม
คุณอาจจะพอถึงฤดูขายผลไม้
ครับ
อย่างที่นี่มีเงาะมีกล้วยมีนู่นนี่เขามาเขาไม่ได้กินแค่กาแฟโกโก้อย่างเดียวเนาะเขาก็ต้องกินอย่างอื่นซึ่งผมมองว่าอันนี้คือโอกาสที่จะนำมาสู่ชุมชนครับ
อืม อืม อืม
นำผู้บริโภคนำผู้คนที่แวะเข้ามาแล้วสุดท้ายวัตถุดิบที่มีมากมายในบ้านเราเนี่ยผมมองว่าพอเขาเอามาเล่นอ่ะไอ้ บางช่วงผมมีเงาะผมก็เอาเงาะมาได มาตากแห้งแล้วมาใส่ยัดไส้ใส่เป็นช็อกโกแลต
อืม
ไปออกงาน
อืม
หนึ่งกล่องพี่ต้องแบ่งกันลูกค้า มันอาจจะเป็นช่วงจังหวะเขาอยากกินเงาะพอดีแล้วเขาชอบเงาะแต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันอาจจะออกมาดีก็ได้
อืม
แต่ ตัวนั้นอ่ะครับ
ใช่ ติดตามพี่อั๋นในเฟซครับ เห็นน้องเงาะก็ปลูกได้ที่สังคมเนี่ย
ครับ
สุดยอดกาแฟบ้างเดี๋ยวเขาจะน้อยใจ คือเอาจริงผมไม่รู้มาก่อนเลยว่าโรบัสต้ามันปลูกที่อีสานด้วย
ครับ
เนาะ เป็นไงบ้างพี่การตอบรับของกาแฟบ้างที่กาแฟโรบัสต้าของสังคม
ผมมองว่ากาแฟกับโกโก้ในพื้นที่ภาคเนี่ยเหมือนที่บอกว่าถ้าเราใส่กระดุม เม็ดแรกให้มันถูกนะพี่เนาะ
ครับ
แล้วให้คุณค่าผมมองว่าทุกที่ในประเทศไทยอ่ะ
อืม
2% ไทยอยู่ในนั้น
อืม
ช่วยกันให้คุณค่ากับต้นน้ำพอเกษตรกรเขาทำเขาเห็นตรงนี้เขาจะให้คุณค่าในสิ่งที่ผู้บริโภคจะได้กลับคืนมาคือเขาจะทำให้มันดี
ครับ ครับ
พอมันดีผู้บริโภคเนี่ยคุณได้กินของดีๆแน่นอน
อืม
แล้วคำว่าต้นน้ำก็คือต้นของวัตถุดิบพอวัตถุดิบมาดีผมเชื่อว่า คนทำเอาไปทำอะไรก็อร่อย
ใช่
คนกินก็ได้ประโยชน์
อันนี้เห็นด้วยครับอันนี้เห็นด้วยก็คือกาแฟสังคมก็ไปได้ปลูกกันเยอะไหมพี่ในพื้นที่ของกาแฟหรือว่ามีแต่สวนพี่หรือว่าคนอื่นด้วย
ครับ ตอนนี้เรากำลังขยายแล้วก็เหมือนที่บอกว่าเราจะไม่เดินเข้าไปแบบเหมือนโกโก้ยุคแรกๆเราจะให้แนวทางใส่ความรู้ความเข้าใจแล้วให้รายละเอียดลงไป
ครับ ยุคแรกๆ ครับ ฮะ
เพราะผมมองว่าตรงนี้เราน่าจะถอดบทเรียนจากที่โกโก้เนาะใน
ฮะ
ยุคแรกมาครับ
ฮะคือ พูดถึงโกโก้และพูดถึงวัคซีนเนี่ยที่พี่อันพูดบ่อยเนี่ยคือคุณผู้ชมผู้ฟังครับคือที่ผ่านมาเนี่ยในอุตสาหกรรมหรือวงการโกโก้ที่ปลูกโดยเกษตรกรทั้งหมดเนี่ยคือปัญหามันเกิดมาจากการที่ว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งเมื่อ 3-4 ปีที่แล้วเนี่ยมีการส่งเสริมการปลูกไปเยอะมากมายทั่วประเทศไทยแล้วก็มีอุปสรรคปัญหาอาจจะด้วยสภาวะเศรษฐกิจหรือโควิดเองอะไรต่างๆเนี่ยเกิดการที่ล้มหายตายจากของวงการโกโก้ไป
ครับ ครับ
คืออาจจะปลูกแล้วไม่มารับซื้อ
ครับ
ไม่มีความรู้ในการแปรรูปอันนี้คือเรื่องราวที่ผ่านมาครับก็เลยจะพูดถึงเรื่องนี้มากหน่อย
ครับ ครับ
นะครับแต่เอาเถอะ เหตุการณ์ในอดีตมันเป็นตัว หรือเรียกว่าเป็นถึงขั้นเป็นบทเรียนเนาะเป็นจุดเริ่มต้นก็ได้
ครับ
อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่จะพาส่งต่อไปสู่ มูลค่าเพิ่มของโกโก้ที่มันจะสร้างประโยชน์กับทุกคน
นิดนึงครับคุณหนุ่ยคือที่คุณหนุ่ยพูดมาเนี่ยคือสิ่งที่ผมอยากเล่าคือ
ครับ
ไม่ว่าใครในช่วง 1-3 ปี
ฮะ
พยายามกันแต่เรายังไม่ให้เวลากับ Google มากเพียงพอเหมือนที่เราคุยกันแต่แรกนะว่า
อืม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  ครับ
ถ้าผมเชื่อว่าเวลาพอเห็นไหมฮะพอตอนนี้5ปีครับผมแม้แต่การรวบรวมโกโก้เนี่ยพออายุมันเกิน5ปีมันได้เวลาเราให้เวลากับเขาอะให้เวลากับทุกๆอย่างแล้วเวลาตรงนั้นมันกลับสร้างภูมิคุ้มกันให้เราโกโก้
ครับ
โตขึ้น
ครับ
เมล็ดสมบูรณ์ขึ้นคุณภาพดีขึ้น
ฮะ อืม
แต่ตอนนั้นเป็นช่วงเริ่มต้นพอกระแสมัน 1-3 ปีอะ
ครับ
เราเร่งเกินไป
อา
อย่างเงี้ยครับ
อาจจะด้วยความไม่รู้
ใช่
ครับผมก็ยังเชื่อว่าด้วยความไม่รู้เพราะตอนนั้นเอาจริงเด้อตอนเข้ามาอยู่ในวงการโกโก้ก็ไม่รู้อะไร
ครับ
แต่รู้ว่าทำเถอะทำเถอะเดี๋ยวปัญญามันเกิดทำเถอะทำเถอะเดี๋ยวโกโก้จะสอนเราเอง
ครับ ครับ ครับ
นะครับให้เราลงมือทำอย่างเดียวแล้ว แต่ไม่ได้ทำแบบทู่ซี้ทำเนาะ
อ่า
มันก็ต้องมีเป้าหมายถูกไหมครับ
ใช่ใช่
แล้วเป้าหมายของโกโก้สังคมที่พี่อั๋นอยากเห็น อยากได้อยากเห็นในอนาคตของโกโก้ตรงเนี้ยตรงสังคมเนี่ยพี่อั๋นอยากเห็นอะไร
เราผมพอหลังจากมันล้มลุกคลุกคลานหรือเราได้ไปเห็นหลายๆอย่างมาเรากลับมาเราก็ สุดท้ายเหมือนที่เราคุยกันว่า
ครับ
ถ้าเราจะไปตามใครก็ช่างแต่ถ้าเราไม่รู้จักตัวเอง
อืม
ผมจะรู้ว่าผมควรเล่นตำแหน่งไหนผมยืนตำแหน่งไหนเพราะฉะนั้นเรามีต้นทุนอย่างนี้เราอยู่ในแหล่งนี้เราขอเป็นต้นน้ำเป็นแหล่งวัตถุดิบที่สร้างวัตถุดิบดีๆแล้วก็มีแค่ช็อปเล็กๆเนี่ยครับหรือมีสิ่งที่ไปออกบูธออกงานสื่อสารบ้าง
ครับ อืม ครับ
แต่เราเชื่อว่าเดี๋ยวนี้ถ้าต้นน้ำดีๆอะครับมันเหลือน้อย
อืม
ผู้บริโภคที่เขาให้คุณค่าเขาก็เริ่มมาวิ่งหาซึ่งผมมองว่านี่คือสิ่งที่โอกาส สำหรับสิ่งที่เราทำมาตลอด
ครับ
พอสิ่งที่เขามาเห็นเรามาสัมผัสจริงๆเราเห็นว่าต้นน้ำนี่ เขาทำจริง มันคุณค่ามันเกิดแล้วผู้บริโภคที่ตามเข้ามาเขาเนี่ยกลับไป เป็นลูกค้าเรา
อืม
มันเป็นแค่ช่องเล็กๆจริงแต่เป็นช่องที่เขาเรียกเหมือนเราคบเพื่อนนะครับ
ครับ
ไปได้ยาวๆ
อืมตอนนี้ลูกค้าพี่อั๋นเป็นผู้บริโภคหรือเป็นคนที่เป็นคนกลางแล้ว ที่จะพาผลิตภัณฑ์ของพี่อั๋นไปพัฒนาต่อ
ตอนนี้ก็มีเข้ามาหลากหลายเนาะ
อืม
ก็เหมือนที่บอกว่าพอมันมาเจอช่วงกระแสโกโก้เริ่มกลับมา
ครับ
ความต้องการมันมีมากก็มีทั้งผู้ที่อยากได้ผลผลิตจากเราแต่ในผู้บริโภคที่มาเที่ยวด้วยแล้วก็มาได้ชิมเหมือนที่คุณหนุ่ยได้ชิมอ่ะ
อืม ครับ อาอืมๆ
พอเขาเห็นว่าเอ๊ะเขาชิมจากหลายๆที่ แต่ละคนชอบไม่เหมือนกัน
อืม
พอชอบไม่เหมือนกันแต่ละที่ก็เขาก็ให้คุณค่าแตกต่างกัน
ครับ
เขาอาจจะชอบเราพอไปที่นู่นเขาอาจจะชอบอีกไปชิมอีกนู่นอันนี้ก็มันผมมองว่าอันนี้คือสิ่งที่ทำให้เราเกิดลูกค้าแล้วก็
อืม ครับ
คนกินเนาะผู้บริโภคไม่เบื่อ
ครับ ครับตอนนี้ พอไหมฮะวัตถุดิบที่ขายเองแล้วก็ที่จะแบ่งปันให้คนอื่นไปต่อยอดต่อพอไหม
ตอนนี้เราเริ่มมีกลุ่มเกษตรกรที่เข้ามาหาเราก็เริ่มรวบรวมหลังบ้านให้มันแน่นคือมีการสต็อกแล้วก็มีส่วนหนึ่งที่
ครับ อือฮึ
อย่างคนที่ให้คุณค่ากับวัตถุดิบนะพี่
ครับ
รับของเราไปแล้วก็ อย่างที่บอกว่ากาแฟโกโก้แต่ละแหล่งอ่ะ
ครับ
เขาจะมีคำว่า origin เนาะแล้วให้เครดิตอ่ะผมมองว่าคือนี้คือโอกาสที่เกษตรกรจะได้รับ
origin แหล่งนั้นแหล่งนี้ อืม
พอใครที่เอาตรงนี้ไปแล้วไปสื่อสารว่าเอามาจากกลุ่มนี้นะเอามาจากอำเภอนี้นะนี่ซึ่งผมก็ยินดี
อืม อืมอืม อืมครับ
เพราะมันสุดท้ายมันไม่ใช่ช่วยแค่ผมนะครับมันช่วยกลุ่มเกษตรกรหรือแม้แต่ที่บอกผมมีกลุ่มเกษตรกรอีกหลายๆกลุ่มในพื้นที่เนี่ย
ครับ ถูก
เขาปลูกพอเขารู้ว่าสังคม
ครับ
หนองคายเป็นอย่างนี้เขาก็ได้อานิสงส์
ครับ ถูกครับ
ซึ่งตรงนี้ผมว่าไม่ว่า ในหลายๆกลุ่มเนาะในหลายๆพื้นที่ในภูมิภาคที่คุณหนุ่ยจะพากันเดิน
ครับเห็นด้วยครับ ครับ
ไป
เจอนี่
เจอนี่กันครับผมว่าตรงนี้ผมว่า
ใช่
มันจะเกิดการเรียนรู้แม้แต่กลุ่มเกษตรกรต้นน้ำเฮ้ยเขา
ใช่
มาเรียนรู้แวะมาดู เขาเห็นยังไง
ครับ
เขามาชิม
ครับ
ทำไมกลุ่มนี้ผมว่านี่คือการแข่งขันกันแบบพัฒนา
ครับ อ่า
ไม่ได้เตะตัดขากันเพื่อลดราคา
ใช่
อันนี้ครับ
อ่า ซึ่งจริงๆก็แล้วแต่แหละครับบางคนอาจจะมีนั่นคือเป็นเรียกว่าเป็นเทคนิคการทำการตลาดของเขา
ครับ อ่า
จะเรียกเป็นการลดราคาหรือว่า
อ้าว
อ่อยก่อนอ่อยก่อนอ่อยให้มันถูกๆก่อนแล้วค่อยขึ้นราคาก็ได้นะฮะ
อ่า ครับ ครับ จะ
ก็นี่แหละครับในเรื่องของ Cacao Talk ที่ผมอยากจะบอกให้คุณผู้ฟังอยากจะเล่าแม้กระทั่งเรื่องของ มูลค่าเพิ่มของเขาการเรียกว่าอะไร การที่มันเพิ่มมูลค่าได้และการที่มันสร้างเศรษฐกิจได้อย่างผมเองเนี่ย การเดินทางมาหาพี่อั๋นเนี่ยผม4ครั้งแล้วเนาะ
ใช่ครับ
4ครั้งมันคือการเดินทางครับโกโก้พาผมกับพี่อั๋นเดินทางมาเจอกัน
ครับ
การเดินทางมาเจอกันเนี่ยครับก็มันมีการอุดหนุนมีการ support มีการมาหยิบเรื่องราวของพี่อั๋นออกไปแชร์ออกไปแบ่งปันไปเล่าเรื่องพี่อั๋นครับผมอยากให้รายการ Cacao Talk เนี่ย โดยหนึ่งพี่อั๋นเนี่ยเป็นหลักฐานว่าให้คนผู้ชมผู้ฟังผมเห็นว่าเฮ้ยโกโก้มันไปได้นะครับมันว่าด้วยการที่มันพาไปต่อได้อีกเยอะวันนี้คุณอาจอยากจะทำคาเฟ่คุณอาจจะเจอปัญหาเรื่องของปลูกแล้วขายใครนะครับระหว่างทางการเดินทางเนี่ย Talk Cacao Cacao Talk เนี่ยมันจะบอกว่าเรามีเพื่อน
ครับ
เหมือนตอน จำได้ว่าเกือบ6ปีที่แล้ว
ครับ
เราก็ยกหูคุยกัน
ครับ
เพราะว่าเราประสบปัญหาเหมือนกันปลูกแล้วขายใคร
ครับ
นะครับจะแปรรูปไปยังไงยังไม่รู้เลยคิดไปถึงแปรรูปแล้วกังวลแล้วโกโก้จะออกลูกไหมปลูกแล้วมันจะรอดไหมวันนั้นเราก็มีเขาเรียกว่าเติมใจเนาะ
ครับ
เราฮิวใจให้กันและกันก็พี่อั๋นก็เป็นหนึ่ง
ในวิสาหกิจ
วิสาหกิจหนึ่งในกำลังใจของผมนะว่าเฮ้ยผมเดินทางมาผมทำเรื่องโกโก้เนี่ยผมรู้แหละว่ามันเป็นพืชเศรษฐกิจใหม่แล้วผมก็เห็นมูลค่าของโกโก้เนี่ยมากกว่าที่คนทั่วไปอาจจะมองโกโก้เป็นเรื่องทั่วไปแต่ของผมเนี่ยเรียกว่าคลั่งไคล้และผมเห็นแล้วว่ามันสามารถปรับเปลี่ยนเพราะว่าเขาเรียกมันว่าเนี่ยก้อนๆเนี่ยฮะ
ครับ ครับ
ฝรั่งเรียกมันว่าทองคำดำ
อ่า
ทองคำดำเนี่ยทำไมต้องเป็นทองคำดำทองคำก็มีฝรั่งให้แบบ3 อะโวคาโดทองคำเขียว
ครับ
เพราะไขมันอะโวคาโดก็ดีมาก
ครับ
ทองคำที่รูปพรรณที่เรามาแบบเพิ่มมูลค่าเป็นสินทรัพย์สำรองของชาติของประเทศได้นะครับแล้วก็ทองคำดำเนี่ยเพราะว่า
ครับ โก
มันไปจุ่มกับอะไรมันก็เพิ่มมูลค่า
ครับ
ถูกไหม กล้วยตาก
ครับ
จุ่มช็อกโกแลตก็เพิ่มมูลค่า
ครับ
เจ้าเครปนี่ แป้งธรรมดาธรรมดา
ครับ
ก็เพิ่มมูลค่า เช่นเดียวกันครับผมก็เชื่อว่าโกโก้จะเพิ่มมูลค่าให้กับประเทศเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรเพิ่มมูลค่ายังไง ถึงแม้นะครับวันนี้เราฟังได้ยินว่ายางพารา ราคาตกต่ำแต่ถ้าเกิดว่าเขาเปิดใจ ยางพาราสัก15ไร่เหลือโกโก้สัก 4-5 ไร่
ครับ
ถ้ายางพาราลดลงไปสัก5ไร่โกโก้เพิ่มขึ้นมาอีก5ไร่
ครับ
ผมก็เชื่อว่า ยางพาราก็แพงขึ้นได้
ครับ
ถูกไหมนี่แหละครับนี่คือมูลค่าของโกโก้ที่ผมบอกว่ามัน เหลือประมาณ
ครับ ก็ขอแชร์อย่างนี้เนาะว่าถ้า
ครับ
เราเลือกพื้นที่เหมือนที่บอกทำความเข้าใจกับพื้นที่เราไม่ว่าคุณจะเลือกปลูกพืชไหนอย่าฝืนเนาะครับ
ฮะ ครับ
เพราะถ้าฝืนมันก็คือคุณไปแห่ตามแล้วต้นทุนที่คุณใช้มันค่อนข้างสูงกว่าที่อื่นแล้วสุดท้ายผลตอบแทนกลับมามันไม่คุ้ม
อ่า
เพราะงั้นไม่ว่าพืชอะไรที่แห่ปลูกหรือพื้นที่ตัวเองไม่เหมาะผมมองว่านั่นคือคุณไม่เข้าใจตัวเอง
อืม
ครับพอไม่เข้าใจตัวเองมันก็ทำให้คุณต้องเจอต้นทุนที่มันสูงกว่าคนอื่น
ฮะ
ครับทีนี้อย่างที่บอกว่าโกโก้ถ้าเรามองในเรื่องของอยากฝากไว้อีกเป็นประเด็นสำคัญเลยว่า
ครับ
ทุกวันนี้โกโก้ที่คนกินกันทั่วโลกเนี่ย
อืม
เรากำลังเจอปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมมันเปลี่ยน
อ่า
ครับถ้าเราให้ความสำคัญตรงนี้ผมบอกว่าโอกาสของประเทศไทย ยังเปิดกว้างสำหรับการทำโกโก้ไปอีกยาว
ครับ อ่า ครับ
แต่ถ้าเราไม่ให้ความสำคัญกับตรงนี้ตลาดที่เขาบริโภคแล้วให้คุณค่าให้ความสำคัญเนี่ยเขาก็จะถามเหมือนที่คุณหนุ่ยเล่านะว่าที่มาของมันมายังไง
ครับ ครับ
เราต้องสื่อสารให้ชัดเจน
ครับ
เมื่อผู้บริโภครู้ว่าประเทศไทยหรือกลุ่มของโกโก้บ้านเราในการขับเคลื่อนด้วยการให้ความสำคัญตรงนี้ผมว่า
ครับ ครับ
โอกาสนี้นี่คือมากกว่าทองคำ
ใช่ จริง
ครับ
จริงผมก็เห็นว่าโกโก้จะเป็นพืชอีกหนึ่งพืชเศรษฐกิจของประเทศไทยคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับมาถึงตรงนี้แล้วนะครับก็อยากจะบอกว่านี่แหละคือประสบการณ์
ครับ
Cacao Talk ที่จะบอกเรื่องราวถึงประสบการณ์จริงคุณอาจจะวันนี้อยากจะปลูกโกโก้
ครับ
เราก็มีเพื่อนๆที่อยู่ในวงการเราถามได้สภาพของสวนพี่อั๋นนะครับไปดู สวนแล้วสภาพของแต่ละพื้นที่ก็สามารถปลูกได้ถ้าคุณเห็นอะไรในมันเป้าหมายให้ชัดเจนนะครับว่าจะอยู่ในฟันเฟืองอะไรของโกโก้ซึ่งมูลค่าโกโก้เนี่ยครับมันมหาศาลจริงๆ
ครับ
ซึ่ง คนที่ทำน่ะก็จะเข้าใจแต่ว่า ยุคต่อไปผมคิดว่ามันน่าจะง่ายขึ้นเนาะ นะครับมันง่ายขึ้นเพราะคนรู้จักแล้วคนเริ่มรู้จักก็ตอนเมื่อก่อนเราทำทุกวันนี้
ครับ
นะครับการเดินทางไปเองเขายังถามเลยว่าลูกอะไร โกโก้โกโก้คืออะไร
ครับ
คือจะทำช็อกโกแลตเหรอ ปลูกในประเทศไทยได้ด้วยเหรอ
ครับ
ยังขาดการรับรู้อีกเยอะครับและผมเชื่อว่าความรู้ก็มันจะต่อยอดเพิ่มมูลค่าได้ครับก็ ประมาณนี้ ฝากร้านครับพี่อัน
ครับก็ฝากร้าน Minority Cafe นะครับอยู่เส้นสาย211บ้านห้วยค้อตำบลบ้านม่วงอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายนะครับก็
ทางไปเชียงคาน
ใช่ครับ
ครับ
ก็ปักหมุดได้เลยครับ search หรือพิมพ์หาคำนี้น่าจะเด้งขึ้นเลยนะครับพิกัดมีครับก็แวะไปแวะมาก็ทักเข้ามาแวะเติมพลัง
อืม
ดื่มเครื่องดื่มท้องถิ่นครับเพื่อบอกเล่าหรือจะมาเที่ยวชม
อืม สวน
ธรรมชาติครับเที่ยวสวน
ครับ
ท่องเที่ยวครับพอกหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ พอกหน้าด้วยช็อกโกแลตเนาะเมื่อกี้พี่อันพาผมหวยขึ้นรถ
ใช่ ใช่ครับ ครับ
เรียกว่ารถอะไรพี่
รถอีแต๊ก
รถอีเต็กมันพาขึ้นภูเขาได้ครับแล้วก็ไปดูวิวแม่น้ำโขงสวยๆฮะ
ครับ ครับ
ก็ฝากไว้อยากจะขอคำปรึกษาอะไรมาหาพี่อันครับถ้าคุณยังสงสัยอะไรในเรื่องของโกโก้ครับเรามีเพื่อนมีพี่เลี้ยงมีบุคคลต้นแบบมีหลักฐานตัวเป็นๆว่ามีคนทำจริงๆนะครับก็
ครับ ยินดีครับ
ฝากไว้ครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับแล้วเจอกันใหม่ EP หน้าครับ Kakao Talk ครับ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ สวัสดีขอบคุณพี่อันครับ
ครับพี่ครับ